อดใจไม่ได้แล้วไม่รู้จะเล่นอะไร
โอ
เฮ้ยอันนี้ไป้เล่นมันสนุกไหมไปดูอันอื่นสิอันนี้น่าสนุกมีโบสด้วย
ไปขี่รถขี่เรือหนุนปลา โอ้
มาเดอะโบสเปล่า
เอาอันนี้ไหม มาเล่นยังไงเนี่ยอันนี้น่ะ
โบลิ่งโบลิ่งไม่เอาไม่เอาโบลิ่งโบลิ่ง
อ๋อมันจะมีลูกโบลิ่งให้โยนนะป๋าเล่นกับลูกไหมล่ะ
มามามา พูดเดี๋ยวก้อย
เหรอ
เกมเกม
โอ้โยนยังไงโยนยังไงนี่ไงลูกบอลมาแล้วว่ะลูกบอล
มาเร็วเร็วบอลบอลบอลเอาโยนยิงไปยิงไป
ป้าป๋าโยนฝั่งนู้นด้วยหรือเปล่า โอ
เฮ้ย้
เกือบลงแล้วเกือบลงแล้วเอาไหม วายโยนอีกวายโยนอีก มาอีกแล้วมาอีกแล้วโยนแล้ว
บอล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 
ล้างท่อ เอาไหม
โว้ 3 point my turn my turn
เอาอีกเอาอีกเอาอีกมาแล้วมาแล้ว ลูกบอลมาแล้วลูก
my turn my turn โอเค
อ่ะโยนโยนตรงๆ
โว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
้
ไปแล้วไปแล้ว
How many?
โอ้
Only two.
มาอีกแล้วว่ะมาอีกแล้วว่ะ
More, come on.
ไปแล้ว ได้ไหม โอ
Two.
้มาอีกไหมมาอีกไหม ได้9 แต้ม
Finish.
หมดแล้วลูก
Finish. Bye.